All I know, all I know, loving you is a losing game.
ไทย頑張れ。
I support Thailand from India.
We support Thailand from Philippines.
Bangladesh stands with Thailand.
คนลาวส่งกำลังใจให้พี่น้องไทยเด้อสู้เด้อ
We support Thailand from Indonesia.
Support Thailand from Malaysia.
Support Thailand from Singapore. We stand with you, Thailand.
Thailand win from Vietnam.
Indonesia bersama Thailand.
우린 태국을 지지한다. 육 점 이오
Support to Thailand from U S A.
Save Thailand from Korea.
Support Thailand from Germany. Support to Thailand from Finland.
We support Thailand. Long live love from Pakistan.
We stand with Thai from Greece.
I'm Chinese. I will always stand with Thailand.
วันนี้แอดมินมีความคิดเห็นจาก ยี่สิบแปด ประเทศที่ช่วยกันแชร์และมีการติด hashtag standwiththailand หรืออยู่เคียงข้างไทย และประเทศต่างๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับความขัดแย้งไทยกับกัมพูชาในครั้งนี้ เรามาเริ่มจากญี่ปุ่น ให้กำลังใจประเทศไทยนะ ประเทศไทยเคยส่งเงินช่วยเหลือมามากเป็นอันดับสามของโลกในตอนที่ญี่ปุ่นเกิดเหตุแผ่นดินไหวสึนามิ ดังนั้นคราวนี้เรายืนข้างประเทศไทยและนี่แหละคือการทูตระหว่างประเทศ ถ้าคิดตามความแตกต่างของศักยภาพประเทศแล้ว กัมพูชาไม่มีทางชนะได้เลย ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกคนไม่ต้องเผชิญหน้ากับความเสียหายไปมากกว่านี้ พูดตามตรงนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อน แต่ที่แน่ๆ มีข้อเท็จจริงว่าประชาชนชาวไทยจำนวนมากเสียชีวิตจากการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวสปปลาว หนูเป็นคนลาวที่มองว่าประเทศไทยคือพี่น้องที่ดีที่สุดของคนลาว คอยช่วยเหลือประเทศลาวมาตลอด ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนและทหารไทยทุกคนนะคะ เห็นข่าวกองทัพเขมร โดยที่ไทยใจดีประนีประนอมมาโดยตลอด ขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยต่อสู้กับเขมรชนะในเร็ววัน ขอฝากโพสต์นี้ไปถึงประชาชนชาวไทยและทหารไทยสู้ๆเด้อ จากใจคนลาว ขอให้คนไทยและทหารไทยทุกนายปลอดภัย ด้วยรักและห่วงใยจากใจคนลาว ยึดมั่นเคียงข้างประเทศไทยอย่างเต็มที่จากลาว พวกเราไม่ไว้วางใจฮุนเซน ก่อนหน้านี้เขายังเคยส่งข้อเสนอหรือเงื่อนไขสุดท้ายถึงลาวให้ถอนกองกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาท ทั้งๆที่กองกำลังของเรานั้นก็ตั้งอยู่ห่างจากพื้นที่ข้อพิพาทถึง สาม กิโลเมตร ฮุนเซนมักจะทำเรื่องแบบนี้เพื่อเรียกกระแสนิยมของเขา เขาเคยทำแบบนี้กับลาวสองครั้งกับเวียดนามด้วย ให้กำลังใจทหารไทยทุกคนค่ะ จากสปปลาว รักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนาม ฉันเป็นชาวเวียดนามสนับสนุนประเทศไทยและหวังว่าประเทศไทยจะชนะ กัมพูชาขอให้หยุดก่อนที่จะสายเกินไป พวกเราชาวเวียดนามสนับสนุนประชาชนไทย เวียดนามสนับสนุนประเทศไทยในฐานะชาวเวียดนาม ผมขอพูดแทนประชาชนว่าเราอยู่เคียงข้างคุณ ประเทศไทยจงเข้มแข็งไว้ การโจมตีประชาชนพลเรือนคืออาชญากรรม สนับสนุนประเทศไทยจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาจากชาวอินโดนีเซีย อย่ากังวลไปชาวไทย ผมคนอินโดนีเซียอยู่ข้างประเทศไทย ในฐานะทหารชาวอินโดนีเซีย ฉันสนับสนุนประเทศไทย อินโดนีเซียจะอยู่ข้างประเทศไทยเสมอ สนับสนุนประเทศไทยอย่างเต็มที่จากอินโดนีเซีย พวกเราก็หมดความอดทนกับการสมรู้ร่วมคิดของกัมพูชาในการกักขังชาวต่างชาติไว้เป็นตัวประกันในโรงงานหลอกลวงสแกมเมอร์ที่ล่วงละเมิดในบ้านเรา ผู้นำของกัมพูชานั้นมันโหดร้ายมาก ไม่อาจจะยอมรับได้ พวกเขากำลังพาประชาชนกัมพูชาไปสู่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ ฉันสนับสนุนการโจมตีของไทยนะ เพราะมีชาวอินโดนีเซียจำนวนมากตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ในกัมพูชา และรัฐบาลกัมพูชาก็ยังเพิกเฉย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวมาเลเซีย สนับสนุนประเทศไทยจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาจากเกาหลีใต้ ขอเป็นกำลังใจให้ประเทศไทย เพราะประเทศไทยส่งกองกำลังช่วยเกาหลี หลังจากสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่สองและเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ช่วยรบในสงครามเกาหลี พวกเราสนับสนุนประเทศไทย ประเทศไทยที่ร่วมรบในสงครามเกาหลี คนกัมพูชาที่อยู่ในเกาหลีก็แอบมีปัญหาเหมือนกันนะ แล้วการกระทำของกัมพูชาตอนนี้ก็ดูแย่มาก ผมไม่เคยรู้เลยว่าไทยจะเป็นประเทศที่จิตใจดีขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาภายในประเทศอยู่บ้าง แต่ในมุมการทูตนั้นประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่มาช่วยเหลือเราในสงครามเกาหลี และยังปฏิบัติต่อประเทศอื่นอย่างดีด้วย ผมก็เพิ่งจะมารู้เรื่องนี้นี่แหละ ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนชาวไทย สนับสนุน ความคิดเห็นต่อมาจากชาวฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์สนับสนุนไทยเต็มที่ ฟิลิปปินส์เราสนับสนุนประเทศไทย ผมสนับสนุนประเทศไทยจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมาจากพม่า อยู่ข้างประเทศไทย ฉันเป็นชาวพม่า ไทยคือผู้มีพระคุณของเรา ผมเป็นคนเมียนมา ผมอยู่ข้างประเทศไทย ขอให้ประชาชนชาวไทยปลอดภัย คนนี้เป็นชาวไทยใหญ่ได้บอกเลยว่า เราเป็นชาวไทยใหญ่ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทย รักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวสหรัฐอเมริกา Support to Thai from ยู เอส เอ ประเทศไทยได้แสดงความอดทนอย่างมากเกินพอแล้วในสถานการณ์นี้ เมื่อประชาชนไทยตกเป็นเหยื่อในการรุกรานทางทหารจากกัมพูชา ประเทศไทยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องดำเนินการการตอบโต้ พวกเขาจำเป็นต้องทำเช่นนั้น ขอให้ประชาชนชาวไทยปลอดภัยนะครับ ผมรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาจากเยอรมนี Support to Thailand from Germany ความคิดเห็นต่อมาจากฟินแลนด์ Support to Thailand from Finland ความคิดเห็นต่อมาจากสิงคโปร์ เราอยู่เคียงข้างคุณนะ ประเทศไทย สิงคโปร์ stand with Thai people ความคิดเห็นต่อมาจากปากีสถาน เราสนับสนุนประเทศไทยจงเจริญด้วยความรักจากปากีสถาน ในฐานะชาวปากีสถานเราอยู่เคียงข้างประเทศไทย คนไทยนั้นรักสงบนะ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวบังกลาเทศ เราอยู่เคียงข้างคุณนะ ประเทศไทยจากบังกลาเทศ ความคิดเห็นต่อมาจากกรีซ เราอยู่เคียงข้างคุณนะ คนไทยจากกรีซ We stand with Thai from Greece ความคิดเห็นต่อมาจากรัสเซีย ผมว่าคนไทยนั้นเป็นคนดี และเป็นคนที่มีชนชาติ มีอารยธรรม ส่วนกัมพูชานั้นผมไม่รู้จักหรอก กัมพูชาควรต้องขอโทษสำหรับการที่ทหารต้องมาตายกับระเบิดของพวกเขาอย่างไร้เหตุผล ความคิดเห็นต่อมาจากจีน ฉันเป็นคนจีนที่จะอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอ ฉันสนับสนุนประเทศไทย ฉันรักประเทศไทย และจะอยู่เคียงข้างคนไทยตลอดไป รู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกมีดกรีด ดูแต่ข่าวในวิดีโอเท่านั้น ทำอะไรไม่ได้เลย ขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยและพี่น้องที่ปกป้องดินแดน ความคิดเห็นต่อมาจากออสเตรเลีย แน่นอนว่าฉันอยู่เคียงข้างประเทศไทย ส่งกำลังใจและความคิดถึงถึงชาวไทยจากออสเตรเลีย ความคิดเห็นต่อมาจากสหราชอาณาจักร คนไทยเป็นคนที่รักสันติ และเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งในการปกป้องดินแดนของตน เราสนับสนุนจากสหราชอาณาจักร ความคิดเห็นต่อมาจากจอร์แดน ในฐานะชาวจอร์แดน พวกเราอยู่เคียงข้างประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาจากเบลเยียม สนับสนุนประเทศไทยจากเบลเยียม ความคิดเห็นต่อมาจากบราซิล ไม่นะ ลูกพี่ลูกน้องเรา กัมพูชาเป็นประเทศที่เผด็จการที่ล้มเหลว ถ้าไทยลุกขึ้นเอาจริงขึ้นมาก็จบเห่ ใครมันกล้ามายุ่งกับประเทศไทย ประเทศที่เป็นที่รักของผม ความคิดเห็นต่อมาจากชาวสเปน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพที่ดีที่สุดในเอเชีย และได้รับการฝึกฝนอย่างดีที่สุดในโลก ฉันหวังว่าสถานการณ์มันจะไม่บานปลาย กลายเป็นสงคราม แต่ถ้าพูดถึงทางการทหารและจำนวนประชากร ประเทศไทยยังไงก็เอาชนะไม่ยาก เพราะประเทศไทยนั้นมีพื้นที่มากกว่ากัมพูชาถึงสามเท่า มีประชากรที่มากกว่า ดังนั้นหากสงครามปะทุขึ้น ประเทศไทยยังไงก็ชนะอย่างง่ายดาย เพราะมิตรภาพระหว่างประเทศของไทยนั้นมันน่ากลัวมาก ประมาณว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นจริงๆ มิตรภาพของฝ่ายไทยนั้นมันน่ากลัว ความคิดเห็นต่อมาจากซาอุดิอาระเบีย จากซาอุดิอาระเบีย เราสนับสนุนเพื่อนชาวไทยของเราขอให้ปลอดภัย ความคิดเห็นต่อมาจากอินเดีย ในฐานะชาวอินเดีย เราอยู่เคียงข้างคุณนะ ประเทศไทย เราจำได้ว่าคนไทยให้การสนับสนุนมากขนาดไหน ช่วงที่เกิดความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถาน และเช่นเดียวกันที่เกิดขึ้น ไทยนั้นถูกโจมตีก่อน เราเข้าใจความรู้สึกคุณ เราสนับสนุนคุณ ความคิดเห็นต่อมาจากยูเครน สนับสนุนประเทศไทยจากยูเครน ความคิดเห็นต่อมาจากโมร็อกโก ฉันสนับสนุนประเทศไทยจากโมร็อกโก และความคิดเห็นจากชาติอื่นๆ ประมาณว่า มันรู้สึกเหมือนกับว่าการก่อการร้ายนี้ คือผู้นำกัมพูชาเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพ การบุกโรงพยาบาล โรงเรียน หมู่บ้าน มันไร้ยางอายที่สุด แปลกดีนะ จนถึงตอนนี้ผมเห็นแต่คนอินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ลาว ต่างแสดงความสนับสนุนประเทศไทย ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาคือหนามในตาทุกคนในอาเซียน ผลกรรมจากชาติอุตสาหกรรมการพนัน หลอกลวง สแกมเมอร์ และการค้ามนุษย์ ขอย้ำอีกครั้งว่านี่คือความคิดเห็นจากโลกออนไลน์เท่านั้น ส่งต่อเรื่องราวกำลังใจแบบนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และที่สำคัญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ได้กด Donate Super Thanks เพื่อสนับสนุนแอดมินตัวน้อยๆคนนี้ และเรามาเจอกันคลิปหน้า